สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เหมือนเดิมเช่นเคยนะสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูกับพืชใกล้ตัวพี่น้องนะ ใกล้ตัวนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นไม้มีประโยชน์นะครับ ขายได้ด้วย แต่นะอย่าลืมนะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ มีสรรพคุณทางยามีประโยชน์ในทางขายนะครับ เข้าโรงงานเข้าโรงเลื่อย อันนี้มีประโยชน์เช่นกันนะครับ และมีประโยชน์และสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับข้างหลังผมนี่เองนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ พี่น้องรู้ดีนะครับ100% จะรู้เลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าต้นยูคาลิปตัสนะครับ มันจะมีหลายสายพันธุ์มากนะ สายพันธุ์ Double A ก็มีนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ธรรมดา อันนี้เป็นสายพันธุ์ธรรมดาสายพันธุ์บ้านๆนะ แต่ต้นข้างในน่าจะเป็น Double A นะครับ ต้นนี้เนาะสายพันธุ์นะต้นกระดาษนะครับ ต้นกระดาษต้นยูคาลิปตัสนะ ไม่มีเพียงแค่เป็นไม้เศรษฐกิจนะ แต่ยังเป็นยาสมุนไพรที่เชื่อกันว่ามีสรรพคุณทางการแพทย์ด้วยนะครับ นี่เลยนะสำหรับต้นไม้ยูคาลิปตัสนะให้พี่น้องดูกัน ผมก็ต้องไม่อธิบายมากนะว่าต้นยูคาลิปตัสมีลักษณะต้นลักษณะใบเป็นยังไงนะครับ พี่น้องคงจะเคยเห็นนะครับ มันมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ อันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูสรรพคุณทางยาของเขาเลยนะ เพราะมีนะครับสารสำคัญที่อาจมีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้นะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ลดอาการปวดบวม รักษาอาการโรคในระบบทางเดินหายใจได้อีกเช่นกันนะครับ หรือดังเช่นนะคัดจมูกน้ำมูกไหลไอปวดศีรษะเป็นต้นนะครับ อันนี้ทางการแพทย์ของเขานะต้องการเลยสำหรับต้นยูคาลิปตัสต้องการอะไรนะ ไปดูกันเรื่อยๆนะครับ มาดูถิ่นกำเนิดของเขากันก่อนนะว่าต้นยูคามีถิ่นกำเนิดมาจากอะไรกันบ้างนะครับ ยูคาลิปตัสเป็นพืชพื้นถิ่นของทวีปออสเตรเลียนะครับ ด้วยกลิ่นหอมเย็นนะเป็นเอกลักษณ์นะครับ อาจช่วยให้ผู้สูดดมหายใจโล่งได้นะ และรู้สึกปลอดโปร่งได้อย่างดีนะครับ และยังมีสารประกอบที่อาจทำให้เรารักษาโรคได้บางโรคเช่นกันนะครับ บางพื้นที่นะจึงนิยมนำยูคาลิปตัสนะมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะเป็นส่วนประกอบในยานะครับในชนิดต่างๆเลยนะยารักษาโรคนั้นโรคนี้นะครับ และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ เช่นยาฆ่าเชื้อนะน้ำยาบ้วนปากนะยาอมแก้ไอหรือแก้เจ็บคอนะครับ หรือรวมแม้กระทั่งนะสเปรย์บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ รวมถึงนะครับผลิตภัณฑ์ไล่ยุงเลยนะ อันนี้ยูคาลิปตัสมีประโยชน์มากจริงๆนะครับ ส่วนในการทางรักษาโรคนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ใครที่เป็นโรคหืดนะ โรคหอบหืดนะ โรคหืดเกิดจากการหดตัวหรือตีบตันของระบบทางเดินหายใจนะ อันนี้เป็นต้นนะทำให้ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องการหายใจชนิดเรื้อรังไอ และมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะ การรักษาส่วนใหญ่นะจะใช้ยาบรรเทาอาการควบคุมนะครับ ควบคุมไม่ให้โรคกำเริบขึ้นนะ แต่ผู้ป่วยบางรายนะ อาจเกิดอาการอยู่บ่อยๆ ครั้งเลยนะครับ ในทางการแพทย์นะครับ จึงมีการค้นคว้านะครับวิธีรักษาโรคหอบหืดหรือค้นคว้าหายารักษาโรคหอบหืดว่ามียาอะไรบ้างนะครับ ได้เริ่มนำน้ำมันยูคาลิปตัสของเรานี่แหละครับนี่เลยนะ ย้ำเลยนะครับ น้ำมันยูคาลิปตัสนะ มาใช้เป็นยารักษาทางเลือกนะครับ เนื่องจากมีสารชินออลนะครับ นออลหรือชิ เน ออลนะครับ หรือสารยูคาลิปทอลอะไรประมาณนี้นะ ที่อาจมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบได้ดีนะครับ รวมถึงนะละลายเสมหะได้ดีนะครับ และขยายหลอดลมของเราได้ดีเช่นกันสำหรับใครที่เป็นโรคหอบหืดนะครับ ส่วนในทางวิจัยนะครับ อันดับที่2เลยนะครับ คือใครที่เป็นอาการไอเรื้อรังหรือไอนะครับไอนะ เป็นโรคไออะไรประมาณนี้นะครับ ปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายเพื่อทำให้การกำจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายนะครับ เวลาเราจามหรือไอนะครับ ออกจากทางเดินหายใจเรานี่แหละครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายเรานะมีสารพิษปนเปื้อนในนะครับ ปอดของเราอะไรประมาณนี้นะครับ ในร่างกายของเราเนาะ ทางการแพทย์นะครับ เชื่อกันว่านะสารนิ เน ออนหรือเนออนนะที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะในน้ำมันยูคาลิปตัสนะครับ อาจช่วยยับยั้งบรรเทาอาการไอของเราลงได้นะครับ จากโรคระบบทางเดินหายใจได้นะ เพราะเชื่อ กันว่านะมีคุณสมบัติต้านการอักเสบละลายเสมหะและขยายหลอดลมได้เช่นกันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในทางโรคหวัดนะครับ อาการคัดจมูกนะระคายเคืองหรืออักเสบในเนื้อเยื่อจมูกนะที่มักจะเกิดจากผู้ป่วยด้วยโรคหวัดนะและโรคการติดเชื้อในทางเดินหายใจอื่นๆนะการรักษาแบบดั้งเดิมนะครับ นิยมใช้ยูคาลิปตัสบรรเทาอาการคัดจมูกจากโรคหวัดได้นะครับ จึงมีการศึกษายาตัวหนึ่งนะครับ ที่ต้องการยืนยันคุณสมบัติในด้านนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ ส่วนในทางนะครับปวดอักเสบนะจะลดอาการปวดอักเสบนะครับ ลดอาการปวดอักเสบตามข้อต่อในร่างกายของเรานะครับ ปวดตามข้อปวดเมื่อยปวดกระดูกอะไรประมาณนี้นะครับ ในร่างกายมักก่อให้เกิดความเจ็บปวดมากเลยนะครับ เมื่อต้องการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนนั้นนะครับทำให้ผู้ป่วยที่เผชิญปัญหานี้นะครับ จึงมีการศึกษาค้นคว้าจากต้นยูคาลิปตัสนี่แหละครับน้ำมันยูคาลิปตัสนะครับมาช่วยรักษาโรคไขข้ออักเสบหรือนะครับการอาการปวดจากข้อนะ เนื่องจากยูคาลิปตัสนะครับมีส่วนประกอบของสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากเลยนะครับ ประสิทธิภาพสูงและอันตราฟาไปนะครับ ไปอะไรครับอัลตาฟาไพนีนและซิเนออลนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบบรรเทาอาการปวดจากโรคข้อเสื่อมได้นะนี่เลยนะครับประโยชน์ของยูคาลิปตัสนะมีประโยชน์มากจริงๆนะครับบางท่านอาจไม่รู้เลยว่ายูคาลิปตัสมีประโยชน์ในด้านใดบ้างนะวันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้พี่น้องได้รู้กันนะครับว่าประโยชน์ของต้นยูคาลิปตัสมีมากแค่ไหนกันนะครับ ส่วนนะ ใครที่เป็นโรคเบาหวานนะยูคาก็ช่วยได้นะครับ น้ำมันยูคาลิปตัสสามารถช่วยได้นะครับมีรายงานว่าใบ ยูคาลิปตัสนี่แหละครับอาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะผู้ป่วยโรคเบาหวานนะจึงควรระมัดระวังในการใช้ยูคาลิปตัสนะเป็นรูปแบบต่างๆเลยนะครับ ในระหว่างที่นะผู้ป่วยรับประทานยาของ คุณหมอจ่ายยาให้นะครับเราก็ไม่ควรนะไปนะครับนำใบยูคาลิปตัสไปต้มน้ำดื่มเองเพื่อลดน้ำตาลเองนะครับอันนี้เราต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณก่อนนะครับก่อนจะใช้เป็นยาจริงๆนะอันนี้ไปศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับอันนี้มี ข้อมูลว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงนะครับ ยังไงกันบ้างนะสำหรับต้นยูคานะครับมีประโยชน์มากจริงๆนะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์นะ EP หน้าผมก็จะสรรหาต้นไม้มาลงให้พี่น้องได้ดูกันเช่นเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อ EP หน้าพี่น้องก็จะได้ดูกันนะครับ ขอขอบคุณครับ